กาศ วัดที่3ที่4ครับผม โอ้ยว่าให้ วัดที่5ใกล้ฮอดวัดที่4ที่5ล่ะลืมว่าผิด บรรยากาศครับผม ตอนนี้กำลังลงจากรถวัดที่4ที่วัดที่4มั้งครับลงจากรถครับผมตอนนี้ แต่พระลงฟังคุณครับเข้ามาถ่ายฟังนี่ บรรยากาศโรงทานวัดหยังน้อ
วัดป่าสุทธารามค่ะ
อ๋อโอ้วัดป่าสุทธารามครับ
เค้กกล้วยหอมน้ำหวานค่ะยิบได้เลยเด้อค่ะหยิบได้
บรรยากาศอ๋อเพิ่นมาเฮ็ดโรงทาน
อันเดียวกันค่ะ ไม่ได้ขายค่ะแจกค่ะคุณแม่มาเลยค่ะ
ยังละบัด <laughs>
มีน้ำส้มมีเค้กกล้วยหอม
บรรยากาศครับ
มีน้ำ น้ำเปล่าอยู่ในถังนะคะ รับน้ำส้มไหมคะ มันเป็น มีหลอด
แล้วก็ลด
หลอดอยู่นี่เด้
ต่อยอด ที่ของวัด ที่ของวัด แล้วก็ เรื่องสภาพ
โอ้ คนเต็มมีห้องน้ำครับว่าท่านได้ไปเดี๋ยว รออีกสักคราวครับ
น้ำหวาน เค้กกล้วยหอมน้ำหวานนะคะคุณแม่
บรรยากาศ
วัด
แม่นครับพี่หนึ่ง ตอนนี้มันขยายมาสิ
จุดสุดท้าย จุดนี้ วันหลายหม่องหลายบอน เขาตรงนี้
เบิ่งบรรยากาศ
ไม่ว่าจะ
เฮาไปถ่ายอยู่หลังห้องน้ำบ่น่าจังหลาย
เป็นใน Facebook
<laughs> เพิ่นยังอยู่ในห้องน้ำอยู่
จะเป็น ภูเรือและ
เฮาไปหาหม่องเข้าห้องน้ำเฮา
แล้วก็เกือบทุกๆปีที่ผ่านมา
ถ่ายคลิปไหม
ตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน
<laughs> ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปก็ได้
ไปเดินธุดงค์ อาตมาภาพก็ได้ส่งลูกศิษย์
<laughs> บรรยากาศครับโรงทาน
ตัวเล็กๆนี่แหละที่ไปรับโยมนั่นแหละ
เพิ่นมาตั้งโรงทาน
ได้ไปธุดงค์กับหลวงพ่อพร้อมกับคณะของอาจารย์ท่านพระครู
เฮ็ดหยัง เพิ่นมาตั้งโรงทานครับ
ก็เลยได้รู้จักกันมาแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือบนดอยด้วยกันหลายครั้ง
บรรยากาศ อยู่ในวัดครับ
ไปเทศไปบรรยายด้วยกันบนดอยก็หลายครั้ง หลังจากนั้นมา อาตมาก็เลยได้พา ญาติธรรมของธรรมสุขใจ ไปกราบหลวงพ่อที่วัด ประมาณสัก2 รอบ 3 รอบแต่ว่าไปไม่เยอะเท่าที่หลวงพ่อมา ไปด้วยกันประมาณ10 รถตู้20 รถตู้แต่หลวงพ่อมาทีก็14 รถบัส มากกว่ารถตู้เยอะเลย
บรรยากาศครับ
อันนี้ก็เลยได้ไปมาหาสู่กัน ก็เลยรู้จักมักคุ้นกัน ในช่วงของน้ำท่วมก็ได้ไปร่วม ลุยน้ำมอบสิ่งของกับท่านพระครู สุนทรนี่แหละที่ท่าน
ที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรา ยังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับพระคัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า
ต่อไปตั้งนะโมพร้อมกันเลยเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะบูชา มิบูชา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คารวะบูชา ปฏิบัติบูชา ข้าแด่องค์พระพุทธเจ้า องค์ต้นศาสนา จอมมุนีโลก จอมมุนีธรรม ผู้เจ้าธรรม ขอเกิดแห่งบุญ ขอเกิดแห่งกุศล วันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระรัตนตรัย ขอจงได้เสด็จมา เป็นสักขีพยาน ร่วมอนุโมทนาบุญ กับข้าพเจ้าทั้งหลาย เนื่องในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย คณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา สายบุญบารมีธรรม จากอำนาจเจริญ ได้น้อมนำมา ซึ่งปัจจัยไทยธรรม เทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ น้อมถวาย แก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอกุศลส่วนนี้ จงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเจริญด้วยศีล เจริญด้วยธรรม เจริญด้วยคุณงามความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ เอาก่อนจะถวายแจ้งให้ทราบ วัดนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ แจ้งให้ทราบเด้อก็ วัด อะไรศรัทธา
ป่าสุทธาราม
วัดป่าสุทธารามนะเอาอาจารย์พระครูสมบูรณ์ท่านอำนวยความสะดวกทุกอย่างก็จะว่าหลวงพ่อมาแล้วก็ตลอดถึงไปถวาย สิ่งของต่างๆกับข้าว น้ำสมทบแล้วก็หลวงป้าสมทบด้วย แล้วก็ทางวัดศรีสะอาด ทาง เชียงคานท่านอาจารย์นะท่านบอกว่าท่านปรารภสร้างวัดใหม่ ทำห้องน้ำห้องท่าใหม่ กุฏิยังไม่มีอะไรก็เลยสมทบไป ที่วัด ป่าสุทธารามนี้เรามียอดถวายทั้งหมดจำนวน 61,191 บาท ส่วนวัดป่าศรีสะอาดที่เชียงคานจำนวน 31,986 บาท ยกถวายพร้อมกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม สาธุ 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 นิพพานะปัจจโยโหตุ วัดป่าสุทธารามใช่ไหม สุทธาราม 61,191 บาท วัดศรีสะอาด วัดเชียงคาน 31,986 บาท สาธุ อ้าว ทีนี้ของที่เรามีอะไรถวายเลยนะโยมนะ ทั้งสองวัดเลย ถวายวัดและข้างล่าง สาธุ มีร่มถวายครูบาอาจารย์ มีผ้า มีเทียนอะไรต่างๆ ถวายมาเลยเด้อ ท่านไหนมีเทียนเหลือลงมาเลยเด้อโยมเด้อ นะ ถ้าลงรถกันอะไรที่อะไรไม่หมดเอามาช่วยกันก็ได้ เหลือเอาลงมา ส่วนที่เหลืออยู่กับหอพิงเหลือเท่าไหร่ คนไหนจะเอาก็ วัด สุดท้ายเลยเด้อ อาทิตย์หน้านี่แหละ ตอนนี้เรามาได้ 5 วัดแล้ว เหลือ 6 กับ 7 เนาะ เหลือสุดท้าย เราเตรียม วันต่อไปอีก 2 วัดสุดท้าย เราจะถวายรวมกันที่เดียวคือที่วัด อันนี้ก็ ศรีอุดมมงคลเนาะ ศรีอุดมวงศ์ ศรีอุดมวงศ์นะ ที่วังสะพุงเด้อนะ เอาต่อไป ถวายเข้ามา สองเลยจบทีเดียวนะ เอาอีกสองก็จบ นิมนต์
ก็ขอ กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูสิริธีรวัฒน์รักษาการเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญและก็คณะสงฆ์ทุกรูป แล้วก็เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เดินทาง มาร่วมทำบุญเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ ทางจังหวัดเลยในครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าการต้อนรับขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัย เมื่อเช้าไม่ได้เดินทางไปต้อนรับที่วัดแรกเนื่องจากว่าต้องเตรียมทางนี้รอ ก็เลยให้พระลูกศิษย์ไปแทน เพราะว่าท่านจะได้ติดต่อประสานงานเรื่องของจราจรทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้ แล้วก็จะได้นำส่งถึงที่วังสะพุงวันนี้ด้วยแต่ว่าเสร็จจากตรงนี้จะเดินทางไปด้วย ก็จะเดินทางไปส่งถึงวัดศรีอุดมวงศ์ ก็วัดต่างๆที่ประสานเรื่องของข้าวปลาอาหารถ้าเกิดว่าขาดตกยังไงก็ต้องขออภัย แต่ก็เห็นอาหารแล้วก็น่าจะอุดมสมบูรณ์อยู่ ลูกศิษย์ก็เล่าให้ฟังอยู่ถ้ามีโอกาสทางคณะก็จะได้ไปร่วมบุญที่วัดพระเดชพระคุณหลวงพ่ออีกสักครั้ง ซึ่งก็ไปมาแล้วล่ะแต่ว่าไป ไม่ได้ไปงานก็พาญาติโยมไปไหว้พระแล้วก็มีโอกาสไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อแล้วก็ไปฟังธรรมจากหลวงพ่อหนึ่งกัน ก็ถ้ามีโอกาสรอบหน้าก็คงจะได้ไปร่วมสายบุญสายศรัทธาฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านส่วนสำหรับ ของว่างเจ้าหน้าที่กรรมการก็คงจะนำขึ้นรถบัสให้นำขึ้นรถตู้ให้ทุกคัน โยมก็จะได้ไม่ต้องกังวลที่โรงทานจัดเป็นชุดเป็นชุดขึ้นทุกคันไปแจกกันเองบนรถ ครบไม่ครบก็ไม่ว่ากันบางส่วนก็คงรับแล้วล่ะอยู่ใต้ต้นไม้ในอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็แจกบนรถก็จะมีข้าวเหนียวมีอะไรด้วยระหว่างทาง โยมก็จะได้บริการตัวนั้นไปแล้วก็น้ำดื่มเวลากลับลงไปโยมก็หยิบหยิบหยิบไปด้วยคนละขวดละขวดก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลอะไรฉะนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงพร้อมคณะสงฆ์ที่เมตตากับทางคณะสงฆ์ทางจังหวัดเลยแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพมีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมถึงที่อีกสักครั้งหนึ่งต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา วิวันชันตุสาภโร โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีขายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิน วุธาปจายโน จตาร มา วาทันติอายุวันโน สุขัง พลัง
บรรยากาศ กำลัง เรียกคนขึ้นรถนะครับสิไปวัดสุดท้ายครับผม วัดสุดท้าย แต่ว่าเพิ่นจะไปส่งพอดีครับ อีหยังน้อนี่ <laughs> โอ้ย
เอาพักค่ะ อยากได้
อยากได้ความอยากได้
ไม่หักไว้แล้วไม่เอายิ่งบาป
<laughs> บ่โอ้ มันกำลังขึ้นรถครับผม <coughs> ตรงบรรยากาศครับผม โอ้ ตรงบรรยากาศ
ไปห้องตั้มกูเล็ก แม่น
มันจะไปส่งครับอีกวัดสุดท้าย
ไปวัดผมได้ป่ะนี่
ไกลบ่
20 โลครับ
บา20 โลบ่ไกล <laughs> หมอบ่มีเขา
บ่มีเขา
เนินธรรม
อาจารย์ขี่ผ่านอยู่มื้อคืนนี่
โอ้ยเนินธรรมดาสั่น
ครับผม ทางจอดสบายบ่มีเขา
บ่มีเขา <laughs> ตรงบรรยากาศครับผมเริ่มกำลัง ทยอยขึ้นรถครับผมไปวัดสุดท้าย ตรงบรรยากาศ วันนี้ได้รับ ความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่นะครับผม เพิ่นมาซอยเพราะว่าคนหนึ่งคนหลายพร้อมก็มีระบบในจังน้อยครับ บรรยากาศกำลังขึ้นรถครับผม เบอร์2ไงเบอร์2ตรงบรรยากาศ กำลังขึ้นรถครับผม โอ้ สุดยอดว่ะ สุดยอดครับผม สวย